อันนี้ก็เข้มเลยนะ ไม่เป็นไร อันนี้ถือว่าแค่ล่าง วาดแบบนี้ก่อน แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ ขนตามัน กล้องไม่โฟกัสอะ นี่ แค่นี้เราก็จะได้ดวงตา แบบนี้แล้วที่เหลือก็ ค่อยๆวาดตาดำ ค่อยๆทำให้มันเป็นวงกลมอะ ทีนี้ โอ้ยหน้ามาบังเลย แต่ก็วาดวงกลมแบบนี้ไป มันต้องใหญ่กว่านี้หรือเปล่า อ่ะเบี้ยวละ เท่านี้ แล้วก็ ขีดไปเลยแล้วก็ ระบายแบบนี้แล้วก็ ที่เหลือก็แค่ทำแบบนี้ เสร็จ เอาแบบที่สองป่ะ แบบง่ายๆเลย มาแบบที่สอง โอ้ย แบบที่สองต้องวาดแบบ นี้ อันนี้คือขีดเข้มได้เลย แต่ไม่ต้องเข้มมากนะอันข้างล่างก็ ไม่ต้องเข้มมาก ทำแบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเพราะเราไม่เคยทำ อย่าไว้ใจคนคนนี้มากนะ บางเวลาก็จะไว้ใจไม่ได้คนคนนี้นะ คนที่แบบ กำลังสอนวาดดวงตาอยู่ตัวเนี้ย เขาเป็นคนที่ไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะ นี่วาดดวงตาอีกแบบ แบบขนตาหนาๆเลย เฮ้ยมันหนาเกินไปไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา แล้วก็วาดตาดำลงไปเลยนะ ส่วนถ้ามีตรงไหนที่มันไม่ค่อยดีอะหรือว่าแย่อะไปปรับปรุงมันเองนะแล้วคิดว่าตรงนี้มันแย่มากขนตา โอ้ นี่ ก็ดูดีขึ้น หรือว่าแย่กว่าเดิมวะ มันแย่กว่าเดิม ว่าดวงตากินแบบนี้ ทุกคน จะบอกว่าวาดแค่นี้แหละไม่ต้องวาดขนตาอะไรเพิ่มเติมละ น่าเบื่อ ไม่ใช่ แบบวาดยาก แล้วก็วาดแบบนี้ เบสิกมาก โคตรที่จะง่าย นี่ แบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง ส่วนวาดแล้วนะ เลย บ๊ายบายเจอกันใหม่ EP หน้านะคะโอ้ยผมบังนี่ขยันบังมากเลยอะ บ๊ายบาย โอ้ย สอนวาดดวงตาแบบง่ายๆมันจะเป็นยังไงนะไม่รู้เหมือนกันไปดูกันเถอะ อันดับแรก ให้แบบ วาดแบบนี้ก่อนลงเส้นเบาๆไม่ต้องแบบขีดแบบนี้นะห้ามขีดแบบนี้นะ นี่แบบนี้พอเวลาลบมันจะอย่างนี้เราต้องล่างก่อนแล้วก็ค่อยขีดเข้มเลย